สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนรวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยนะครับ อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เป็นคิวของ iPhone 12 นะครับที่จะมาอัปเดตราคาล่าสุดให้ได้ดูกัน เป็นราคาในช่วงเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง แบบนี้นะครับสำหรับเดือนธันวาคม iPhone หลายรุ่นนะครับก็อาจจะมีการลดราคาลงไปนะครับเพื่อที่จะส่งท้ายปีนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษมาให้ได้เลือกซื้อกันอย่างแน่นอนยังไงกดติดตามช่องของเราไว้นะครับจะอัปเดต iPhone ทุกรุ่นที่ลดราคาให้ได้ดูกันนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับสำหรับท่านที่อยากจะซื้อ iPhone ราคาถูก ส่วน iPhone 12 นะครับตัวเครื่องก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับมีความสวยงาม ถามว่ายังน่าซื้อไหมก็ยังเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าซื้อนะครับในเรื่องของราคาปัจจุบันก็หาซื้อได้ในราคาประมาณ สองหมื่น ต้นๆเท่านั้น ในเรื่องของการใช้งานสามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่าน ซึ่งใช้งานไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าในส่วนของการอัปเดต iOS ก็น่าจะไปต่อได้อีกพอสมควร เดี๋ยวในวันนี้ผมสรุปราคาล่าสุดนะครับมาให้ได้ดูกันทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตท่านไหนที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 12 เดี๋ยวมาดูราคาล่าสุดกันก่อนนะครับบอกเลยว่าน่าซื้ออย่างแน่นอน ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สี่ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ iPhone 12 มีขายทั้งความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยรับประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้า บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ หก สี ความจุมี สอง ความจุนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้า บาทท่านไหนที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับส่วนร้านที่สองจาก Lazada สำหรับ iPhone 12 นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทลดราคาเหลือ สอง องหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด หก สี ความจุมี สาม ความจุนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันให้นะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านที่สองท่านไหนที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ iPhone 12 นะครับเครื่องโมเดลไทยเครื่องศูนย์เครื่องใหม่นะครับรับประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปีจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้า บาทนะครับมีให้เลือก สอง ความจุสำหรับสีมีประมาณ หก สีนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดจากทางด้านแอป Lazada นะครับสำหรับ iPhone 12 ท่านใดที่อยากจะซื้อนะครับราคาโดยรวมก็จะประมาณนี้สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปดูรีวิวกันก่อนได้นะครับถ้าเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อสำหรับลิงก์ของ Lazada ก็อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเหมือนเดิมนะครับส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee สำหรับ iPhone 12 ตอนนี้มีเหลือค่อนข้างน้อยแล้วนะครับถ้ามีก็จะเป็นความจุเยอะแล้วก็เป็นสีที่คนอาจจะไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นร้านแรกสำหรับ iPhone 12 จะจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับขายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทมีเฉพาะสีแดงนะครับแล้วก็เป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เท่านั้นวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแล้วก็ยังจัดส่งให้ฟรีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับร้านนี้มีเฉพาะสีแดงแล้วก็ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เท่านั้นราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับถ้าท่านอยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ส่วน iPhone 12 จากร้าน Studio เซเว่น นะครับราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ถึง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทก็จะต่างกันที่ความจุแต่ว่าปัจจุบันสินค้าหมดชั่วคราวนะครับซึ่งยังไงลองกดเข้าไปที่ลิงก์ดูก่อนได้นะครับในส่วนของสินค้าก็เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้าน Shopee มีให้เลือกน้อยนะครับตอนนี้ถ้าจะซื้อออนไลน์มีเยอะก็ต้องเป็นที่ Lazada เท่านั้นปิดท้ายกันที่ราคาจากแอป เจ ดี Central นะครับสำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยจากราคาปกติ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด หก สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ เจ ดี Central อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดเลยนะครับสำหรับเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรสำหรับ iPhone 12 จากทางด้านแอป Lazada Shopee แล้วก็ เจ ดี Central นะครับราคาโดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับถ้ามีให้เลือกเยอะหน่อยก็จะเป็นของทางด้านแอป Lazada ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้งสามค่ายมือถือเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกซึ่งก็จะเป็นของค่าย TrueMove H สำหรับ iPhone 12 มีขาย สาม ความจุนะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองห มื่นห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ซึ่งราคานี้เป็นการเปิดเบอร์ใหม่นะครับถ้าเป็นย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ลดให้อีกประมาณ หนึ่งพัน บาทส่วนโปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมดสามแบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสามเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือนอินเทอร์เน็ตให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลด speed นะครับส่วนค่าโทรให้เรามาโทรทั้งหมด เก้าร้อย นาทีโทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเฉพาะ สามสิบ นาทีแรกนะครับถัดมาเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาทสัญญา สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ส่วนค่าโทร เจ็ดร้อย นาทีโทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันโปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ต แปดสิบ กิกส่วนค่าโทรให้มาทั้งหมด สามร้อย นาทีสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สองหมื่นเจ็ดร้อย บาทสัญญา สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ ห้าสิบ กิกเท่านั้นค่าโทร สามร้อย นาทีนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านค่าย True Move H นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่สองเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับการซื้อ iPhone 12 ตอนนี้มีเหลือเฉพาะความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เท่านั้นโปรเน็ตรายเดือนสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับซึ่งราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้า dtac ที่ใช้งานมามากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับถ้าย้ายค่ายเบอร์เดิมลดให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่วนคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ สองหนึ่งเก้าเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาทโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาทโปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามได้เลยที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย ais สำหรับการซื้อ iPhone 12 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับโปรเน็ตรายเดือนซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับซึ่งโปรนี้มีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นส่วนคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ก็ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับค่าเน็ตล่วงหน้าก็ หนึ่งพัน ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเครื่องเปล่าลดราคาพิเศษนะครับจาก สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เหลือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทลูกค้าทั่วไปนะครับซื้อเครื่องเปล่าได้ราคา สองหมื่นสี่ สี่พันเก้าร้อย ซึ่งนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านค่าย ais นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปหาซื้อไปสอบถามได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 12 ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ต วันนี้ผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับ ท่านชอบแบบไหน สามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษกดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดก็เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ